พี่เต๋อครับลงโลแล้วครับ Fast Feel Love โปรเจกต์นี้เป็นไงครับพี่เต๋อ
ครับ ก็จริงๆเป็นเรื่องที่ 8 ของผม แล้วก็รู้สึกว่าอยากลองเปลี่ยนแนวทางจากที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยลองเปลี่ยนเป็นแนวแอคชั่นไปเลย ซึ่งแบบไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าแอคชั่นของเราคือแอคชั่นในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันก็จะพูดถึงเรื่องผู้ชายที่เล่น stack แล้ววันหนึงก็ถึงวัย 30 แล้วเขาต้อง ชีวิตประจำวันมันเริ่มเข้ามาน่ะเหมือนกับที่เราเวลาโตขึ้นเราก็จะมีเรื่องต้องทำอะไรเงี้ยคราวนี้มันต้องจัดการกับเรื่องต่างๆ รวมถึงเรื่องความรัก เรื่องแฟนที่กำลังจะจากเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราคราวนี้ต้องดูว่าแบบเขาจะจัดการมันได้ไหม
คือเรื่องราวในชีวิตของคนปกติเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันมีความน่าสนใจตรงไหนพี่เต๋อถึงหยิบเซตนี้ขึ้นมาทำเป็นหนัง
ผมว่ามันอาจจะเกิดจากตัวเองส่วนหนึ่งเวลา สมมุติว่าต้องไปทำสมมุติผมต้องไปต่อทะเบียนรถแล้วมันแบบโอ้ยเสียเวลาไปทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคของชีวิตในการที่ บางทีเรามีเรื่องต้องทำหรือมีความฝันอยากทำนั่นทำนี่มากกว่าอะไรเงี้ยแต่โตขึ้นมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือแบบ ฝ้าแตกท่อน้ำเบรกเกอร์ช็อตแต่ช็อตที่ไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมองเป็นแบบแอคชั่นได้ มันมองเป็น conflict ตัวละครได้
อย่างเรื่องนี้ก็ได้พี่ญาญ่ามาร่วมงานด้วยเป็นเรื่องที่สองแล้วใช่ไหมคะพี่เต๋อ
เรื่องแรก
เรื่องแรก
ใช่แต่ว่ายาย่าคือเรื่องที่สองกับ GDH แต่ว่ากับผมนี่คือครั้งที่หนึ่งเลยครับ
เรื่องที่สอง
ทำไมเลือกเป็นญาญ่า
เป็นไงบ้างคะใช่
ผมมองหาคนที่แบบเขาเล่นอะไรที่ได้หลาย ๆ อย่าง จริง ๆ เหมือนที่เห็นใน trailer หนังมันมีหลายรสมาก ๆ แล้วเราต้องการคนที่แบบ อาวุธเยอะ คนนี้อาวุธหนัก ก็เลยแบบ
เห็นบอกว่าพี่ย่าไม่เคยเลยที่จะมารับบทอะไรแบบนี้มาก่อนแบบเป็นการฉีกบทบาทการแสดงอีกครั้งหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
<laughs> เป็นนักรบ
ค่ะ ย่าก็รู้สึกแบบนั้นค่ะ ตอนที่ถ่ายทำก็คือแบบ ไม่เคยเล่น beat แบบนี้ ไม่เคยเล่นอะไรที่ real ขนาดนี้ ก็รู้สึกว่าแบบเรียนรู้อะไรมาเยอะมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบบ ทุนชีวิตที่ดีที่เอาไปใช้ในงานแบบเรื่อยๆได้เลยค่ะ
ชีวิต เออ
แล้วนักแสดงทุกคนที่ร่วมด้วยก็ตลกมาก ต้องไปดูกัน
เห็นบอกว่าเรื่องนี้ใส่ความเป็นตัวตนของญาญ่าด้วยก็คือพูดไทยปนอังกฤษ ทำไมเอ่ยทำไมพี่เต๋อถึงหยิบยกความเป็นพี่ญาญ่าของมา
จริง ๆ เกิดจากเวิร์กช็อปกัน แล้วก็พอเวิร์กช็อปเหมือนกับว่าปกติเวลาเราเวิร์กช็อปเราจะไม่ได้แบบ ให้เขาเล่นตามบทที่เราเขียนเป๊ะฮะเราจะดูว่าเขาทำอะไรที่มากกว่านั้นบ้างเราก็คือก็เหมือนเนี้ยเวลาเราคุยกับ ญาญ่าปกติเขาจะแบบไทยคำอังกฤษคำหรือบางทีก็ อังกฤษเป็นกิโลเลย <laughs> แบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติที่ดีแล้วมันดูเป็น character ที่น่าสนใจ ก็เลยลองเติมเข้ามา แล้วผมคิดว่าในเชิงการแสดงก็คิดว่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นญาญ่าในโหมดนี้บ่อย ก็เลยแบบลองดูครับ
เอามาที่พระเอกของเราบ้างครับ
พี่แม็ก
มาประกบคู่กับนางเอกเบอร์ต้นของวงการเลยเรื่องนี้
ตื่นเต้นไหม
การทำงานกับญาญ่าอย่างตื่นเต้น
จริงๆมันเป็นความตื่นเต้นบวกกดดันก่อนหน้าที่จะร่วมงานแต่พอเริ่มได้เจอย่าเจอพี่เต๋อเจอนักแสดงทุกคนอ่ะผมว่าความชิลมันก็เริ่มเกิดขึ้นเลยแล้วทีนี้ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครมันมี layer อยู่ทีนี้พอเราเริ่มต้นจากการที่ทุกคนสบายๆกัน ผมว่าตอนที่อยู่ on set อ่ะก็รู้สึกว่าทุกคนเป็น partner การแสดงที่ดี
พี่เต๋อทำไมถึงเลือกพี่นัทมาประกบคู่กับญาญ่าเรื่องนี้
จริงๆก็เหมือนกันครับคือเราพอเราอ่านบทแล้วเรา นี่จะเป็นเรื่องแรกๆที่แบบเราอ่านบทแล้วเราไม่รู้ว่าใครควรจะมาเล่นอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มมองหาซึ่งจริงๆก็ได้เจอเยอะมากแต่ว่าที่เลือกนัทก็เพราะว่าเขามีเหมือนคล้ายๆญาญ่าคือเขามีหลายๆ element ในร่างเดียวกัน ในความ ตาดุคมนั้น เบื้องหลังก็เป็นคนอ่อนโยนใช่ไหม
ใช่เป็นคน
จุ๋มจิ๋มนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ยเราต้องการคนที่มีหลายๆอย่างประมาณนี้ครับ อาจจะแก้ตัวอะไร
ไม่แก้เลย
การทำงานกับพี่เต๋อเป็นไงบ้างครับ
ผิดไว้จากทุกอย่างที่คิดไว้ก่อนหน้านี้ คือเหมือนก่อนหน้านี้เราก็ เป็นหนึ่งในคนที่ดูงานพี่เต๋อใช่ไหมครับก็จะรู้ว่าแบบ แกเป็นแนวแบบ heavy drama แบบค่อยๆเล่าค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอมาเจอเรื่องเนี้ย ก็ ตอนแรกคาดหวังว่าจะเจออะไร ละแวกนั้นแต่ว่าพอมาเจอจริงก็อย่างที่เห็นกันมันแบบ มันเป็น phase ใหม่ของพี่เต๋อด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่า เนี่ยสนุกนะเหมือนลองอะไรที่ไม่ค่อยรู้ไปด้วยกัน
ย่าเองก็เหมือนพอร่วมงานพี่เต๋อเป็นไงบ้างเหมือนว่าอยากไม่เคยได้ร่วมงานกับพี่เต๋อมาก่อนเลย
ไม่เคยค่ะใช่ค่ะเอาจริงๆตอนแรกอะแบบตื่นเต้นแล้วก็ แบบคิดว่าพี่เต๋อต้องแบบ ผิดหวังในตัวย่าในระดับหนึ่งเพราะว่าไม่เคยแบบเล่นหนังแบบ this type มาก่อนค่ะแต่ว่าพี่เต๋อเป็นคนที่เข้าใจมนุษย์สูงมากๆแล้วเขาก็มีวิธีอธิบายที่ทำให้เรา get ทันทีแล้วก็รู้สึกว่าสนุก สนุกเลยค่ะดีใจ
ไปที่นักแสดงท่านอื่นบ้างดีกว่าเป็นยังไง
น้อง
เป็นไงบ้างคะได้ร่วมงานกับพี่เต๋อกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ ดีใจมากเลยค่ะตกใจพอสมควรตกใจพอสมควรที่ได้
ให้ไมค์หน่อยลูก
มาเล่นหนังพี่เต๋อ เพราะว่าตอนแรกคุณก็แบบไม่ได้คิดว่าหนังเรื่องนี้มันจะเป็นแบบ phase ใหม่เนาะตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบแนวที่พี่เต๋อทำแต่ก่อนนะคะก็ดีใจมากนะคะที่ร่วมงานกับพี่เขากับพี่ญาญ่ากับพี่นัท แล้วก็พี่โบเต้แล้วก็พี่ไก่ด้วยค่ะ ครบเซต
ทำไมคะ
ทางโน้นด้วยครับผม
โบเต้ก่อน
โบเต้
หนูไม่ได้ยิน
นี่เป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกัน
อ๋อ ก็สนุกดีค่ะเป็นการทำงานที่รู้สึกว่าเป็นมีความสุขเนาะเจอพี่นัทที่เป็นคนกวนๆพี่เต๋อก็ใจดี ค่ะเป็นการมาเล่นที่สนุกดี
มาเล่น
กันนะเลย
ค่ะ
พี่ไก่
ก็คือว่าเป็นคนที่ทำ Production House มาก่อน พอรู้จัก เต๋อในฐานะผู้กำกับพอถูกเรียกมา casting ก็อันดับแรกคือดีใจ แล้วพอมาร่วมงานรู้สึกประทับใจในตัวผู้กำกับมากที่สุด แล้วรองลงมาก็ได้เจอยาย่า เจอลูกชาย ซึ่งแบบว่าอินมากเวลาเล่นกัน แล้วก็เจอปิมมี่ก็แบบเข้าขาไม่ว่าจะเป็นซีนไหนอะไรเงี้ย โดยเฉพาะโปเต้นี่อยู่ในกองก็จะคุยกันได้
อืม
กินคล้ายๆกัน
เหมือนมาเยี่ยมหลานเหมือนมาเยี่ยมหลานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ รู้สึกถ่ายอยู่กองนี้แล้ว happy ค่ะ
โอเคค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ทีมนักแสดงและผู้กำกับนะคะฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
ครับผมคงอะไรครับ <laughs> โอเคก็
พี่เต๋อก่อนเลยค่ะ
FastAndFeelLove ครับเป็น ผมใช้คำว่าอะไรดีเป็นหนังที่ มันมีเกือบทุกอย่างที่อร่อย <laughs> ผมจะใช้คำนี้แล้วกัน ตลกติงต้องแอคชั่น รักจริงจังดราม่าอะไรเงี้ยผมว่ามันผสมมารวมกันมันเป็นหนังเรื่องนี้แล้วก็ มีเรื่องความสัมพันธ์ความรักที่โตขึ้น เป็นหนังที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ในวัย30ที่ซับซ้อนและมีหลายเงื่อนไขแล้วก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับชีวิตของคนดูหลายๆคนก็จริงๆก็เชิญชวนเรามาดูกัน
เอายาย่าฝากนิดนึงลูก
ยาย่าปิดท้าย
ก็ฝากด้วยค่ะ FastAndFeelLove เร็วโหดเหมือนโกรธเธอค่ะสำหรับย่าประสบการณ์เรื่องนี้ น่าจะเป็นแบบว่าการเล่าความรัก ในมุมมองที่ real ที่สุด ก็รู้สึกว่าถ้าคนมาดูเรื่องนี้น่าจะแบบ relate ได้ว่าเมื่อเราถึงอายุหนึ่งอ่ะ เราต้องตัดสินใจว่าเราจะทำยังไงกับความรักนี้ค่ะ เราจะแบบ ตามฝันของตัวเอง หรือว่าเราจะประคองความรักที่เรามีอยู่ ก็อยากให้ทุกคนมาดูค่ะ มันมหัศจรรย์มากเลยค่ะ ที่เราสามารถทำให้กิจวัตรประจำวันเป็น action ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆค่ะ
ยา
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะภาพนิ่งค่ะ